นี่ก็ได้อีปูมาป่นนะพี่น้องไปขุดมื้อเช้านี่ได้10ตัว10ตัว มันมากเลย อาหารเช้านี้กินกับปูนี่แหละ กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน10ตัว <laughs> กัด กัดเสย พี่น้อง มัน มีแต่ตัวมัน มันตื่นพี่น้อง ป่นกับลวกผัก นี่ มากินนำกันเด้อจ้า ได้แต่ตัวแม่เด้พี่น้องนี่ตัวแม่ได้แต่ตัวแม่ ได้แต่ตัวแม่ นี่ ตัวแม่ นี่แต่ตัวแม่ นี่ ตัวแม่ทั้งนั้น ตัวแม่ ตัวแม่ ตัวนี้สับกับแม่คือกัน บ่มีกับข้าวก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นำทุ่งนำนาเนาะ กินเพื่ออยู่ นี่ บ่ดอง เพราะว่าดองดู๋ล่ะ กินป่น ป่นกับลวกผัก เฮ้ย มากินนำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้า กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ 10ตัวก็พอ ขุดเอาเทื่อละ10ตัวพี่น้อง บ่เอาหลาย ไปละจ้า ไปตำป่น ไปต้มป่นก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้กิน มันสวยละ <laughs>